เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ใน Monster Hunter Rise คือที่หายไปนานเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ ไปหาหมอมา แต่ตอนนี้ก็หาเสร็จแล้ว ก็น่าจะพร้อมทำคลิปแล้วล่ะ สำหรับตัวที่เราจะมาตีวันนี้นะก็คือ rakna kadaki ไม่ใช่สิ ตัวอะไรวะเนี่ย ใช่ rakna kadaki แหละ แต่เป็นร่างไฟ ถึงปกติจะเป็นธาตุไฟก็เถอะ โอเค ไป อาวุธดาบคู่เหมือนเดิม ชุดเป็นลาทารอส เออ ชุดเราต้านไฟพอดีด้วย ค่อนข้างน่าจะได้เปรียบนะรอบเนี้ย ก็คงจะไม่ยากละมั้ง ขอกินดังงอบเซตมาแล้ว ไม่รู้ว่าอะไรด้วย แต่ก็พร้อมเสมอ ไป ไปลุยกันเลย ให้แน่ๆเข้ามาแล้ว ข้างหน้าเราเลย โอ้โห แล้วสู้ตรงนี้ ไม่ชอบอ่ะ ตรงนี้รู้สึกไม่ค่อยชอบเลยสู้ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวต้องตกเข่าแน่นอนงานนี้ ไหนดูมูฟหน่อยสิ เหมือนเดิมไหม ถ้าเหมือนเดิมก็คงจะง่าย อุ้ย เหมือนเดิมแหละ อุ้ยตีเบาจัง อุ้ย เกือบโดน เกือบโดน ไม่เจอกันนานนะเนี่ยเราเนี่ย ทำไมตีเบาจังเลยเนี่ย ชุดเราก็ยังอัพไม่เต็มนะเนี่ย อุ้ย มันพุ่ง มันพุ่ง เอาไม่พุ่งเหรอ อุ้ย พ่นไฟเฉย นึกว่าท่าพุ่งนะเมื่อกี้ ทำอะไรครับ อุ้ย ทำอะไร ทำไมยืนนิ่ง เอาไม่รู้นะ ยืนนิ่งอย่างนี้ ปาดหน่อย ทำอะไร เฮ้ย ทำไมยืนนิ่งอ่ะ เอาแล้ว เอาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว จุดอ่อนเหมือนเดิมนะ ที่ขาเขาตีไปเรื่อยๆ เดี๋ยวใยมุมเขาก็แตกเอง อุ้ย ปิวเลย อุ้ย จะตีเบาผิดปกตินะ ไม่รู้เป็นไร ทำไมอยู่ตีเบา มา ลุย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  พุ่งชน พุ่งชน เอาบันไลแล้ว บันไลแล้ว โอ้ย เต็มเต็ม เฮ้ย หิวพอดี สวย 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 มา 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 เอฟเฟกต์คำรามไม่มีผลกับเราเหมือนเดิม อุ้ย สวย timing ดี timing ดี ทำไร รู้นะ รู้นะ โดนบ่อยนะดิ รู้ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย อ๋อ แน่ นึกว่าปิวเมื่อกี้ เอ้า บันไลแล้ว โอ้โห โดดหนีก่อนเลย แน่ แต่ไม่น่าโดดไกลขนาดนี้นะ เอาจริงๆ ขี้เกียจปีนมาใหม่ ไม่ใช่อะไรหรอก อุ้ย โอเค ไม่โดนเรา อ้าว เรียบร้อย เต็มๆเลยรอบนี้ อุ้ย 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 อาการไม่ดี ลาเทียน ใจเย็นๆ ลาเทียน ทุบมาเลยลูก โอ้โห อ้าว ยังไง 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 ลาเทียนหรือลาทารอสเนี่ย เอาลาทารอสนี่หว่า <laughs> ดูผิด ดูผิด อ่า ตัวเหมือนกันนะตัวนี้ สองตัวนี้ เอาใครนอนว่ามา โอเค นอนใช่ไหม เอาหมากัดอีก โอ้โห คนอะไรดวงซวย ไปดิ มอนอะไรดวงซวยเนี่ย โดนหมาแล้วกัดอีก แน่ ยังไง ยังไง เผาได้ไหม โอเค เผาไป ชาร์จต่อ ชาร์จต่อ สี่ร้อย damage เลยนะ แรงอยู่นะ แรงอยู่นะ โอเค ยังไงครับ ยังไง อีกที อีกที cooldown ทันไหมอ่ะ อีกทีนึงอ่ะ โอ้ ไม่ทัน ต้องกดก่อนนะ ไม่งั้นได้เสีย ulti แน่นอน ว่ายังไง แตก อุ้ย ปิว อยู่นิ่งๆนะ นิ่งๆนะ จะชนไม่ใช่อะไร เฮ้ย หัว สวย อย่างนี้แหละ สวย เต็มๆ โดน damage แรงอยู่ ถึงเปล่า อุ้ย ถึงกับนอนอย่างนี้ เยี่ยม timing อย่างดีอ่ะ ดูทรงน่าจะจบไวนะ quest นี้ timing ดีแบบนี้ หรือเปล่านะ เพิ่งเริ่มเองประมาณห้านาทีได้ โอเค โดนอยู่ นึกว่าจะไม่โดนนะเมื่อกี้ ปกติโดดเลย หนีไปไหนอ่ะ ตาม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  ขอเก็บชิ้นส่วนให้เรียบร้อยก่อน โอเค ไป อุ้ย ลืมไป เดี๋ยวขอ warp กลับไปเอากับดักก่อนนะ ลืมพกมาถ้าจำไม่ผิด โอเค มาแล้วมาแล้ว อุ้ย หันตูดมา เอ้า มันเลย โอเค โดนอยู่ คำรามพอดีด้วย แจ๋ว มาดิ มาดิ อุ้ย เกือบโดน โห ไม่โดนได้ไงเมื่อกี้ อีกก้าวเดียวคงโดนอ่ะ ดูจากทรงแล้ว อุ้ย เลยเฉยเลย โดดใส่ต่อ ถึงหัวไหม ถึงหัวไหม ถึงอยู่ ทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะเราอ่ะ เอานอนเหรอ สวย เฮ้ย นอนเร็วจังเลยนะ เดี๋ยวนี้นอนเร็วเนี่ย ตัวเนี้ย ดีแล้ว ดีแล้ว จะได้ง่ายๆหน่อย อุ้ย โอเค ไม่โอเคแล้ว ไม่โอเคแล้ว เฮ้ย ไม่ถึงอีกแล้วเหรอ มา โดดถึงอยู่ เอ้า นอนเลยเหรอ อู้ หาใครดีเนี่ย โอ้ อยู่ไกลอ่ะ ไม่เอาอ่ะ ชนตรงนี้ดีกว่า เอาจริงนะ แม็กหน้าอยู่ไกลเกิน อีกทีนึง อีโดนนี่ เออ นึกว่าจะไม่โดนแล้ว Goodbye นิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้ ใจเย็นไว้ เดี๋ยวช่วยเอง ช่วยซ้ำเติมนี่แหละ โดนขาอยู่ หุย แตกไหม ไม่แตก โอ้โห ปิวเลยเรา ชาร์จ อุ้ย ทำไร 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 อุ้ยเลย โอ้โห ไม่ใช่เลย ไม่โดนสิอย่างนี้ แตกไหม แตกไหม โอเค แตก ไม่แตก อุ้ย ทำไรอ่ะ อุ้ย หลบทันนะ รู้นะ ชะเง้อตัวแบบนั้น ภาพมันติดตา ไม่ใช่อะไร อุ้ย ทำไรอ่ะ เอ้า เอาบันไลแล้วสองทีเหรอ แน่ ติดแอนิเมชันครับ โทษที เอ้าเลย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  ทำไรอ่ะ อุ้ย โอ้มีท่านั้นด้วยเหรอไม่เคยเห็นนะท่าเมื่อกี้ แต่ก็ เอ โอ อี ไม่กว้างมากนะ เอ โอ อี เขาอะค่อนข้างแคบเลย ฮิวมาฮิวมา สวน ยังไงยังไงโอ้ไม่นะโดดอือนั่นแหละเกือบไป แม่ชอบโดดเลยอะเราเนี่ย ทำไรอะเอ้ยทำไมเซอะเมื่อกี้ ไม่เข้าใจ ชาร์จ โอ้ โดดใส่โดดใส่ โอ้ไม่นะโอ้โหเอ้ย damage เบาปกติอะเนี่ย คือชุดเราไม่น่าหนาขนาดนี้นะผมไม่ได้อัพเต็มอะ หรือว่ามันเป็นมอนที่มันไม่ได้โหดมาก เพราะว่าบางตัวในแรงเนี้ยก็ตีเราแรงมากนะแรงแบบแรงจริงๆอะแต่ตัวนี้เบามากอะ หนีไปไหนอะโอ้ใกล้ๆเองอะไม่น่าหนีไปเลยเอาจริงมันใกล้มากพูดตรงๆ อุ้ยลืมรับคม รับคมก่อเอ้ยเอ้ยอยากเปลี่ยนอาวุธแล้วอะ ดาบนากาคุก้ามันก็ damage เบาอะแค่อัตราคีมันสูงเฉยๆ แล้วก็มันเข้ากับชุดนี้เฉยๆอะ อยากได้ดีกว่านี้จังเลยอะอืมขอดีกว่านี้ไม่ได้เหรอ วิ่ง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 โดดใส่ โอ้ย ครึ่งหลอดเลยเหรอ อุ้ยไม่นะ อุ้ยเอาเอาเอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ไม่นะไม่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  please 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 อุ้ยโอ้ย ถ้าเมื่อกี้ไม่นึกว่ามันจะแยกตัวออกมาได้นะเมื่อกี้ไม่นึกจริงๆ ไม่เคยเห็นด้วย เอาแล้วไงเอาแล้วไง ตัวใส่หน่อย นอนใช่ปะดูทรงเงี้ยเอาไม่ได้นอนนี่ ทำอะไรอะ ระเบิดตัวเองเหรอ เอาตี โอ้ยอุ้ยโดนเฉยโอ้มีคนนอนแจ๋ว เอ็น พี ซี เรานอนอย่างนี้ ชุบก่อน ชุดมาเอ้ยใจเย็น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 โอ้ยดีนะอ้าวมันไรแล้วสองทีเนี่ยถ้าทุบเขาอะ แล้วไงใครแคร์ damage เบาไม่สนใจเท่าไหร่ ไม่ได้ one hit kill ก็เกินไปอันนั้น ชิ้นส่วนอุ้ยอุ้ยอุ้ยนอนอย่างนี้แจ๋วแจ๋วมากมาก หัวแตกแน่นอนอย่างนี้อืมยัดหัวเต็มๆอุ้ย ตื่นเร็วจังเลยอ่ะ อยู่ๆก็ตื่นเร็วจังเลยอ่ะอืมหืมเร็วมากเลยเหรอ อุ้ย ไม่โดนนะ อุ๊ย เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ เมื่อกี้ <laughs> จริงๆ นึกว่าเล็งพลาดนะจริงๆเมื่อกี้ แน่ ที่ไหนได้โดน อ๋อไม่แล้ว ไม่แล้ว ไม่แล้ว อุ้ย ไม่โดน ไม่โดน เอ้า แม่งลืมไปว่ามันเดินมาได้ โอ้โห ลืมไปว่าเขาขยับตัวได้นะ โอ้ อันนี้เต็มจอเลย ทำอะไรครับ อุ้ย อุ้ย โอ้ my god โอ้ my god เกือบไปเมื่อกี้ โอ้โห เล็งมาทางเราเฉยเลยอ่ะ เอาดิ เอาสิ คำรามแล้ว โกรธแล้ว โกรธแล้ว โกรธแล้วก็ยัดไปเลยอย่างนี้ อืม เต็มหน้าเราเลย ยัดเต็มหน้าเราเลยเมื่อกี้ โอ้ ไม่นะ โอเค ไม่โดน เอ้ย อย่าทุบสิ ขอร้อง please please อืม please อย่าทุบเยอะ ทำไรอ่ะ อ๋อ ทานิ่งๆอย่างนี้ เป้านิ่งเลย แจ๋ว เอ้ย ทำไร ทำไร อ้าว นอน สวย
You wait for a moment?
ขวดยาใช้ไปเยอะอยู่ แต่ก็ขวดยาฟรีเนาะ อ่า ตอนนี้เพื่อนเราไปขี่ลาทารอสไปแล้วนะ ก็แสดงว่าเขาใกล้จะตายแล้ว น่าจะเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าตอนนี้ รอใกล้ตายเมื่อไหร่นะ จับเลย อ้าว ยังไง ยังไง ลาทารอส อย่านอนอย่างนั้นสิ ตกใจนะ โอ้ ไม่นะ เฮ้ย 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 ยังไงลาทารอส ตีสิ โอ้โห ได้ ไม่ตีเดี๋ยวตีเอง จัดให้ เดี๋ยวตีเองก็ได้ ชาร์จ อุ้ย นอนอย่างนี้ สวนไป อืม โดนอยู่ จะไม่แรงหรือเปล่าไม่รู้ อ่า ลาก่อนครับ มันจบแล้ว นอนนิ่งๆอย่างนี้ ติดแท็บไปซะ เรียบร้อย จับเป็น แตก quest complete แล้ว ใช้เวลาไปประมาณสิบกว่านาที ก็ ก็นานไหมวะ นานแหละ นานแหละ <laughs> นานแหละมั้ง รับคมต่อหน้า เยอะเย้ยก่อน โอ้ มันไม่รู้ มันหลับอยู่ เฮ้ easy game
Can add this to your growing list of accomplishments.
แต่อยากได้อาวุธใหม่แล้วอ่ะ ไม่ใช่อะไร แต่ยังไม่ถึงเวลาไง รอก่อน โอเค สำหรับคลิป Monster Hunter Rise Sunbreak ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ